สวัสดีเจ้าเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นต้มกระสัง ก๋วยเตี๋ยวไก่ของร้านเวียดนามมาเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ เอ่อยังล็อกดาวน์อยู่ก็เลย มาสะดวกอันป้าเพื่อนๆไปกินข้าวในร้านอาหารนะเจ้า ก็เลยสั่งเป็นมาส่งถึงบ้าน อืม หน้าตาก็ประมาณนี้นะเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวป้าตุ้มจะไปกัน ใส่ถ้วยให้เปื่อนๆพร้อมสักกำนะเจ้าเพราะมัน มันถ้วยใหญ่กินมาหมดนะ <laughs> กินกึ่งเดียวพอเนาะ แต่เพื่อนรัก มาเจ้าเพื่อนๆใส่ถ้วยแล้วก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> ถั่วงอกก็มามีวะใส่ผักคะน้ามาฮื้อวะ โอ้มันคงจะมาล้ำเหมือนเมืองไทยนะเจ้า พริกก็มาฮื้อมามันถ้าจะแป้งนะเจ้าพอดีปัตตุมีอยู่ในตู้เย็น <laughs> มีสองหน่วยเลย อ่า ก่อนจะกินแล้วก็ เพื่อนๆมาสักกึบนะเจ้าแก้มือสั่น ลำมาลำก็ต้องกินนะเจ้าชั่วโมงนี้ กินกันตายไปก่อนนะเจ้า โอเคเจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวมาปะกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มิชื่อบ๊ายบาย